จังหวัดบุรีรัมย์นะครับช่วงนี้ใกล้วันสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยออกก็จะมีการขายสลากที่เกินราคาอยู่ที่บุรีรัมย์เนี่ยเขาบอกว่าราคาตอนนี้นะฮะปกติจะกำหนดเอาไว้ที่80
ครับ
บาทปรากฏว่าบางครั้งบางทีเนี่ยมันราคาขึ้นไปถึง100 บาทต่อ1ฉบับ
อืม
ก็มีการสนที่กำลังกันครับระหว่างทางอาสาสมัครที่จังหวัดบุรีรัมย์กับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับไปวางแผนล่อซื้อจับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาครับคือเดิมทีต้องไม่เกิน80 บาทแต่ปรากฏว่าพอกระจายกำลังไปตรวจสอบมันมีการขายฉบับละ100 บาทก็สามารถจับกลุ่มได้ประมาณ6 คนด้วยกันครับ
ร้องเรียนว่ามีผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ทำการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด คือตั้งแต่ 80 บาทถึง 100 บาท ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและเอารัดเอาเปรียบผู้ซื้อ ซึ่งในเบื้องต้นศูนย์ธรรมจังหวัดได้ประสานไปที่มทบ ที่ 26 และก็เจ้าที่ตำรวจของสภ.เมืองบุรีรัมย์ในการสืบสวนหาข่าว ปรากฏว่าเป็นความจริงตามที่มีผู้ร้องเรียน โดยขายเป็นเลขชุดหนึ่ง3 ใบถึง 5 ใบ ใบละ 100 บาท ซึ่งก็เกินราคากว่าที่รัฐบาลกำหนดไว้
คือทางการเขาก็ไปสอบถามคนที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยแหละครับคนที่ขายก็ยอมรับขายใบละ100จริงที่ต้องขายใบละ100ก็อ้างมาจากเรื่องของต้นทุนแหละครับเพราะว่าเป็นเลขชุดรับซื้อจากยี่ปั๊วอีกทอดหนึ่งแค่รับซื้อก็ 83-85 บาทแล้วโควต้าที่ตัวเองได้งวดละ5เล่มก็ไม่เพียงพอนะครับบางทีต้องไปนอนรอข้ามวันข้ามคืนกว่าจะได้ลอตเตอรี่มาขายก็เลือกเลขไม่ได้ด้วยซ้ำไปส่วนใหญ่ที่เป็นเลขชุดจะได้มาจากยี่ปั๊วที่เป็นรายใหญ่เจ้าหน้าที่ก็จับกุม6รายนำไปบันทึกการจับกุมส่งให้พนักงานสอบสวนที่บุรีรัมย์ดำเนินข้อหาขายสลากเกินราคามีโทษนะครับจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่เริ่มไปล่อซื้อลอตเตอรี่แพงกันแล้วนะฮะ
คือเขาพยายามจะแก้ปัญหาตัวของยี่ปัวซาปัวนะฮะแต่พอทำไปทำมาสุดท้ายผู้ค้ารายย่อยเองก็ต้องไปพึ่งยี่ปัวซาปัวอยู่ดีเพราะว่า
ครับ
บางครั้งเวลาคนจะไปซื้อเขาก็จะมีเลขในใจถ้าสมมุติว่าโควต้าที่รับมาเนี่ยมันไม่มีเลขที่เขาอยากได้บางทีขายทั้งงวดมันก็ขายไม่ได้ฮะ
อืม อืมครับ
บางขาดทุนอีกก็เข็นใจนะฮะแต่ว่าก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่ากองสลากเองจะหาวิธีการแก้ปัญหาได้ยังไงบ้าง